มนุษย์มักจะปล่อยปละละเลยถึงสิ่งที่เขาได้รับ และเขาจะไม่รู้คุณค่า ของสิ่งนั้นจนกว่าสิ่งนั้นจะจากเขาไปฉะนั้นอามานะห์ สิ่งที่อัลลอฮ์มอบให้กับมนุษย์นั่นก็คือ สภาวะแห่งการเวลา สภาวะแห่งการมีสุขภาพดี หรือการมีอันจะกินแต่เราไม่ได้ใช้เวลาเหล่านี้ไปเพื่อการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบางครั้งเราทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อแสวงหาความสุข แต่สุดท้ายแล้ว ความสุขนั้นไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวของเขา แต่มัน กลับทำให้ชีวิตของเขานั้นต้องพบกับความทุกข์ยากเพราะเขาเหล่านั้นไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือบางครั้งเขาไม่มีเวลาที่จะหันกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจนสิ่งเหล่านั้นจะเป็นโทษสำหรับเขาพี่น้องครับ5ประการที่เราจะต้องตักเตือนและส่งเสริมให้มีการปฏิบัติก่อนอีก5ประการนั้นจะมาถึงท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมากล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเตือนผู้ชายคนหนึ่งบอกว่า อิกตะนิมคอมซันกอบละคอมส ชะบาบะกะกอบละฮารอมิกะนบีบอกว่าจง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าจงฉกฉวยโอกาส5ประการก่อนอีก5ประการนั้นจะมาถึง นั่นหมายความว่าในขณะที่เรายังมี กำลังวังชานะครับยังเป็นวัยรุ่นก่อนที่วัยชราจะมาถึง วะซิฮะตะกะกอบลาซะกอมิกะ ในขณะที่เรามีสุขภาพดีก่อนที่ เรานั้นก่อนที่เจ้านั้นจะเจ็บป่วยจะเป็นโรควะกอนาอะกะ กอบลาฟักริกะนะครับในขณะที่เรามีทรัพย์ มีความร่ำรวย นะครับก่อนที่ เจ้านั้นจะยากจน วะฟะรอกะ กอบลาชุกลิกะ ในขณะที่เจ้านั้นมีเวลาว่างก่อนที่เจ้านั้นจะยุ่งเหยิง วะฮายาตะกะกอบลาเมาติกะนะครับในขณะที่เจ้านั้นยังมีชีวิตอยู่ก่อนที่เจ้านั้นจะกลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับนี่คืออามานะห์ที่เราได้รับจากอัลลอฮ์ ในช่วงเวลาที่เรายังหนุ่มแน่นให้เรามุ่งมั่นทำอิบาดะห์ก่อนที่เราจะไม่มีเวลาที่จะลุกขึ้นยืนละหมาด ในสภาพที่เรานั้นมีกำลังวังชามีสุขภาพดีก่อนที่เราจะเจ็บป่วย ในขณะที่เรานั้นมีทรัพย์สินนะครับหยิบยื่นให้กับคนยากจนคนเดือดร้อนก่อนที่เราจะไม่มีทรัพย์สิน และในช่วงยามเวลาที่เราว่าง ก่อนที่เราจะยุ่งเหยิงนะครับไม่มีเวลาที่จะทำอิบาดะห์เพื่ออัลลอฮ์และ ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ก่อนที่ อาญันจะมาเยือนเรานี่คือ5ประการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนผู้ชายคนหนึ่งให้ใช้เวลาใช้โอกาสตักตวงความดีนะครับในช่วงเราเป็นวัยรุ่นในช่วงที่เรามีสุขภาพดีในช่วงที่เรามีกำลังทรัพย์ในช่วงที่เรามีเวลาว่างและในช่วงที่เรา มีชีวิตอยู่ก่อนที่เราจะกลับไปหาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา